สบายดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้สิพาไปตามฮอยตาว่าฮอยปู่ สืบค้นกกเข้าเจ้าโคตร ผู้ไทยกะตะเมืองบัวละพา ถิ่นฐานบ้านเก่าก่อนที่เฮาสิถึกกวาดต้อนมาอยู่ประเทศไทย ในช่วงประมาณปลายปีพศสองพันสามร้อยกว่าๆผู้เฒ่าผู้ไทยได้ศึกษาความเป็นมาของผู้ไทยกะตะ จากบันทึกของอาญาคูภาพุทธสโล และกับผลงานเขียนของอีหลายคน ยังได้ไปปรึกษาเสียเป้าอภิเชษฐ์มูลเมืองแสนบ้านด่านมงคำเพิ่นเคยไปเยี่ยมบ้านผู้ไทยกะตะมาก่อนแล้ว
และทางพี่ก็เฮ็ดหนังสือเป็นวัฒนธรรมไป
ครับ
ว่าจุดประสงค์ต้องการนับไปนับไปแบบเลือดจะไปเที่ยวว่าป่าหรือสิไปอ่าไปเที่ยวไปเยี่ยมบ้านเก่า
ไป ไปเที่ยวไปเยี่ยมบ้านเก่านี่ล่ะ
บ้านที่นับไปก็สิมีบ้านปากโป้ย บ้านนาปุ่ง บ้าน อ่า
ท่าประโจน
หน้าตะลอง พี่น้องทาง
แสดงว่าซุ่มผมไปเนี่ยเฮาไปเนี่ยต้องต้องไป เฮามหาชัย
เฮามหาชัย
แล้วยังสิไปบุรพา
ครับ เฮามหาชัยแล้วจะไปบุรพามีต้องแล่นเฮาไปมี มีต้องแยกพาเฮาไปอันไส้บัวทอง
ครับ
มีต้องเฮาไปผมไปเข้าก่อนมันมีป่ากล้วยบ่อหนึ่งอยู่ไส้บัวทอง
เออ
ไปแล้วเว้าไปฟังเว้ารถ
มีแม่นแท้เฮา
มันมีแม้นผมว่านี่บ่ได้นี่เด้
คณะผู้เฒ่าผู้ไทยไปนำกันห้าคน ตัดสินใจเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวในเช้าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปกินข้าวเช้านครพนม พร้อมกับซื้อข้าวเหนียวอาหารแห้ง และกับพิธีการด่านศุลกากรนครพนมท่าแขก แวะปั๊มน้ำมันท่าแขกซื้อประกันภัยรถยนต์ มีแพ็กเกจเดียวคือ สิบสอง เดือน เบี้ยประกัน หนึ่งพันสองร้อย บาท ทุกอย่างพร้อมแล้วก็ออกเดินทางตามถนนหมายเลข สิบสอง ซึ่งเป็นถนนสายหลักท่าแขกเวียดนาม มุ่งหน้าสู่เมืองมหาชัย ถึงสามแยกมหาชัยแวะซื้อซิมลาว ยี่สิบห้าพัน กีบ คิดเป็นเงินไทย ห้าสิบบาท แล้วก็เติมเงินอีก สิบพัน กีบ คิดเป็นเงินไทยอีกประมาณ ยี่สิบบาท เช็คสัญญาณโทรศัพท์สัญญาณเน็ตเป็นที่เรียบร้อยก็เลี้ยวขวา ตามถนนหมายเลข หนึ่งสองสอง มุ่งหน้าสู่เมืองมหาชัยต่อไป หกสิบหก กิโลเมตรจากด่านนครพนมถึงเมืองมหาชัย ข้างทางน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ พี่น้องกำลังลกกาดำหน้าแซงหรือว่าหน้าปัง คนลกกาผลลกเสือกระต่า เสือเข่ง เสือกระสอบ มีในหมัดเป็นหมัดคือบ้านเฮา ออกจากเมืองมหาชัยเป็นถนนลูกรังตลอดเส้นทาง เจ็ดสิบหก กิโลเมตรกว่าสิถึงเมืองบัวละพา บางช่วงก็ดี บางช่วงก็เป็นหลุมเป็นบ่อ แล่นไวไม่ได้เลย เหิงๆจึงมีรถสวนมาคันหนึ่ง สวนกันแต่เธอแต่ละเธอกับฝุ่นสีแดงตลบ มีเห็นทั้งรถทั้งคน
มีคลิปรถออกมาเนี่ย สายแบล็กเมย์ของเงินกัน
โอ้หนังสือของเก่าอะนะ
นี่เด้รถตู้เก่า เนี่ย
เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่ มีชื่อว่าบ้านท่งกว้าง
นี่เด้ถ่ายอยู่ในทางกัน
สองพัน
ลำสิ
เออ ทุกอย่างมันเกิดประโยชน์
เป็นการเดินทางที่โหดมากครับสำหรับทริปนี้ครับ เราจะสังเกตถนนหนทางแล้วก็ภูเขาที่ สลับซับซ้อนนะครับภูเขาหิน
ไม่ถล่มเพราะถูกหนังสติ๊ก
ครับ ไม่รู้ว่ามาได้ยังไงครับผมมีรู้จักว่ามาเอสพีเหลือพี่น้องเอ้ย กับพี่เราถกปัญญาเมื่อแรกไงเมื่อแรกสิบีบ
แต่ว่า แต่ว่ามือไม่ได้ลบไม่ได้
ลบมีได้ไปหน้าตลอด เอ็นเอาเลอร์เนาะพี่น้องเนาะเอา
ใส่กล้วย
เมื่อย
คน อย่างร้านอย่างนี้
ร้านขาย
ร้านขายยา
อัน ผ่านมาเห็นพี่น้องกำลังเอ็ดสวนอยู่หิมทางก็เลยจอดรถสอบถามเส้นทาง แล้วกับหมู่บ้านผู้ไทยที่เฮาที่ตั้งเจอสิไปหา ครับตอนนี้ก็บ่ายสองโมงนะครับเข้าเที่ยงยังไม่ทันได้กินพอดีผ่านมาเห็นพี่น้อง ผู้ไทยในหิมทางผมกำลังเอ็ดสวนอยู่ก็เลยเข้ามาสัมภาษณ์เพิ่นนะครับหันไปทางนั้น พี่น้องมาอยู่บ้านเป็นหรือเปล่า
อยู่บ้าน ตะเก้าอยู่บ้านตะลอง
บ้านตะลองบ้านที่เฮาสิไปนะครับ ก็ได้ถามข่าวถามข้าว ทางเส้นทางที่สิไปนะครับก็พอดีได้ข้อมูลหลายอย่าง นะครับ ไป รถของเฮาเลี้ยวซ้ายจากทางเหนือเฮาไปบ้านตะลองซึ่งอยู่มีไกล
มีสติพี่น้องคือเด็ก
หลายอยู่แมันบ่ผู้ไทยนี่หลาย
ไหนโอ้ย ถ้าเอาข้ามเต้นผู้ชายสุด
เดี๋ยวเอิญบ่
คนรุ่นมือบ่ เพราะผู้ไทยอย่าบ่รู้ว่าไทยเมืองแล้วอัน ลูกหลานก็ดี
เออมันเว้าเขตเพื่อเขตมัน
เขตเขตมันโอ้
ค่อยบอกเขตอ่างคำอันนี้มันตกเขตเด้อเขตนั่น
นั่น
แบบเขต
ไม่ยัง
บุรพานายกมีเลยค่อยมาเขตตกอีกเขตภูดอยทางอ่างคำ
เอาจะกินเบียร์บ่
อันนี้ โอ้นะ
คนละแขวงเฮา
อยู่คนละแขวงบ่
บ่
อันนี้เมืองอยู่แล้วนี่
อันนี้นะมามาเฮือนพ่อเลี้ยงมายามพ่อเลี้ยงเนี่ย
บ่โอ้อันนี้กับผู้ไทยคือกัน
ผู้ไทยไทยสวรรณเขต
ผู้ไทยเมืองวัง บอกตอนในเขตเออผู้ไทยเมืองวังเลยแม่
ไทยเมืองว่างค่ำไปเลย
เพิ่นอ่างคำอ่างคำหรือวังคำ
อ่างค่ำกับอัน วังค่ำอันเดียวน่ะ
บ่ โอ้
สุดยอดสุดยอด
นายบ้านเพิ่นอยู่เด้อเฮิรนหลังเลยนายบ้าน บ้านอยู่อยู่บ่นั้นนี่ จักร้อยกว่า
เขาไปเอาบุญอยู่ในบ้านที่นี้ไปเอาบุญ ที่นครนะเขาไป สอนนี่ตลอด
โอ้ครับ
อืม
ไปเอ้ยไปไปมันมีไป ไปน้ำเท่าน้ำแก่เห็น
ครับ
ไปเอาบุญใหญ่เขาก็ไปเลย
ครับผม
อื
ชวน
ม
หาไปกันเทศแต่ว่า
คุณยายบ้านเพิ่นกับผู้ไทยคือกันบ่
หาไปได้
เว้าคือค่อยนี่แหละ
ยังนุ่มอยู่บ่หรือเท่าซ้ำลุงแล้ว
เออ เพิ่นสิอยู่อยู่บ่เนาะ
อยู่แถวหม้อแวง
ไป ไปหา คณะของเฮาถ่ายภาพที่ระลึกหน้าห้องการบ้านตะลอง แล้วก็ไปพบนายบ้านแต่ว่าเพิ่นมีอยู่ จึงได้พากันออกมาตามเส้นทางสายเหมือซึ่งชาวบ้านแนะนำว่า เป็นเส้นทางที่สะดวกกว่าเส้นทางเฮามา ก่อนฮอดตัวเมืองบัวละพา มีสะพานหรือว่ามีโขห้ามลำห้วย เป็นสะพานเหล็ก ตั้งแต่สมัยสงครามอินโดจีน ใส่ไม้แป้นแผ่นหนาปูพื้นสำหรับเพื่อรถแล่นได้ ต่อมาภายหลังแต่เฮาจึงฮู้ว่าสะพานนี้คือสะพานลับห้ามลำห้วยกะตะ ซึ่งเป็นที่มาของชื่อผู้ไทยที่ถูกกวาดต้อน หรืออพยพตามไปอยู่เมืองไทยว่าผู้ไทยกะตะ
เลยเลย
เมื่อเขาถมดินทางขวาพี่
เออ
เขาเอ็มเมืองอยู่นี่
เออ มีร้านมีโล
บ้านผีละเมืองผีละนี้
ก่อนเมืองเนี่ย
อ่านได้จากคู่กมล
เออที่เขาไปกินในเมืองบ่
เออไปหากินเมืองละ
ไว้
มีร้านนี้มี
ความหิวก็กำลังเกิดขึ้นครับกำลังโศกันว่าจะไปกินข้าวที่ไหนนะครับ
เดี๋ยวว่า ดูถูก
สังเกตเบิ่งเฮือนเด้อพี่น้องเบิ่งนะครับ สุดยอดเขาสิยกพื้นสูงครับ ร้านขายของอันนี้ฮะ ครับปั๊มน้ำมันน้อยบ่อันนี้ เขาสิถมที่ของเขาออกไปคือเห็นนี่แหละครับบ่แตกต่างจากเฮาบ่เฮาใด
ข้าวจี้ร้านข้าวจี้
สี่โมงแลงผ่านซุ้มประตูเมืองบัวละพา แวะกินข้าวเที่ยงณร้านขายเฝอหรือร้านขายก๋วยเตี๋ยว สอบถามแม่ค้าถึงเส้นทางไปบ้านป่ากล้วย บ้านนาปุ่งและบ้านผู้ไทยอื่นๆ อิ่มแล้วก็เดินทางต่อ รถห้ามสะพานห้วยพะนั่งไปมีไกลก็เลี้ยวซ้าย ผ่านเฮือนผักจินดาพร ไปบ้านป่ากล้วย แต่คลิปนี้ยาวหลายแล้วก็ขอยกเรื่องผู้ไทยกะตะบ้านป่ากล้วย ซึ่งเป็นไฮไลท์ของการเดินทางเที่ยวนี้ ไปไว้คลิปหน้าชื่อว่าผู้ไทยกะตะ ตอนที่สองบ้านป่ากล้วยเหนือ อย่าลืมติดตามชมอ้อมาจากบ้านป่ากล้วยเหนือ กลับมาแวะเฮือนผักจินดาพรบ่อนผักนอนสำหรับคืนนี้
นี่อยู่บ่นะ อันนี้เรือนนอนไปแล้วก่อนนี่เรือนนอนไปแล้วก่อน
กินแล้ว
จินดาพรเรือนนอนจินดาพรสะอาดสะอ้านแบบปลอดภัยแล้วก็เงียบสงบ ครับ ห้องละสองห้องละหนึ่งแสนเนาะ หนึ่งแสนกีบต่อคืนนะครับถูกมากนะครับถูกมากเมื่อเทียบกับทางฝั่งของไทย สะอาดสะอ้านระบบระเบียบมีน้ำมีน้ำอุ่น บริการตลอดนะครับมีน้ำดื่มน้ำอุ่นมีโทรทัศน์ ให้ชม นะครับถ้าใครผ่านมาก็ เรือนเรือนพักเนาะเขาเรียกว่าเรือนพัก เรือนพักจินดาพรนะครับเมือง เมืองบัวละพา นะครับ พื้นที่ตั้งใกล้ๆกับบ้านป่ากล้วยเหนือซึ่งเป็นบ้านผู้ไทยกะตะไปขอบเจอหลายๆ
คลิปนี้สิขออำลาท่านผู้ชมไปพร้อมกับการรีวิวเรือนพักจินดาพร และตัวเมืองบัวละพา คือสิค่ำยามมื้อแลง ขอขอบคุณขอบเจอขอบใจทุกท่านที่ติดตามชม และก็คือกำลังเจอด้วยการกดติดตามหรือว่ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิไม่ได้พลาดชมคลิปมือๆของผู้เฒ่าผู้ไทย คลิปต่อไปอย่าลืมติดตามชมผู้ไทยกะตะตอนที่สองบ้านป่ากล้วยเหนือ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของการเดินทางเที่ยวนี้ สำหรับคลิปนี้ขอขอบเจอหลายๆสบายดีครับ